พอเราพูดถึงใครกันนะ ที่เป็นคนประดิษฐ์เครื่องบินลำแรกของโลกขึ้นมา ชื่อที่เด้งขึ้นมาในหัวของทุกคนเลย ก็ต้องเป็นพี่น้องตระกูลไรส์ใช่ไหมล่ะครับออร์วิลกับวิลเบอร์ ไรต์คือเรื่องราวของพวกเขาเนี่ยมันกลายเป็นตำนานไปแล้ว เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จ ความฝันของมนุษย์ที่อยากจะโบยบินไปบนท้องฟ้าให้ได้ แล้วภาพนี้ผมว่าทุกคนต้องเคยเห็นแน่นอนครับ ภาพประวัติศาสตร์เลย วันที่ 17 ธันวาคม ปี 1903 ที่เนินทรายในคิตตี้ฮอค วันที่โลกได้จารึกไว้เลยว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการบินอย่างแท้จริง แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ เรื่องราวที่เราได้ยินกันมาจนคุ้นหูเนี่ย มันคือเรื่องราวทั้งหมดจริง ๆ เหรอ หรือว่ามันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นซ่อนอยู่ เอาล่ะครับ เรามาเจาะลึกเบื้องหลังเรื่องนี้กันดีกว่า โอเค งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพจำของทุกคนกันก่อนเลย เที่ยวบินที่กลายเป็นตำนานไปทั่วโลก 12 วินาที ใช่ครับ ฟังไม่ผิด แค่ 12 วินาทีจริง ๆ นั่นคือระยะเวลาทั้งหมดของเที่ยวบินแรกในประวัติศาสตร์ มันเหมือนกับการกระโดดลอยขึ้นจากพื้นแค่แวบเดียวเองนะ แต่เชื่อไหมครับ ว่าไอ้ 12 วินาทีสั้น ๆ นี่แหละ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่มาก และนี่คือข้อความสั้นๆ ในโทรเลขที่ออร์วิลส่งกลับไปหาครอบครัว สำเร็จ บินได้ 4 เที่ยว โห แค่อ่านก็รู้สึกได้ถึงความตื่นเต้น ความภูมิใจแล้วใช่ไหมครับ เป็นโมเมนต์ที่แบบในที่สุดความฝันของพวกเขาก็เป็นจริง แต่เรื่องจริงมันไม่ได้จบสวยๆ แค่นั้นไงครับ ไอ้เที่ยวบิน 12 วินาทีที่คิตตี้ฮอคเนี่ย มันไม่ใช่ตอนจบของเรื่องเลย ไม่ใช่เลย แต่มันเป็นแค่จุดเล็กๆ จุดหนึ่งบนเส้นทางที่ต้องบอกว่า โคตรจะยาวนาน แล้วก็หินสุด ดูตัวเลขนี่สิครับ 2,320 วัน นี่คือจำนวนวันที่พี่น้องไรท์ทุ่มเทไปทั้งหมดนะครับ คิดดูก็คือ 6 ปีเต็มๆ คือเป้าหมายของเขาเนี่ยไม่ใช่แค่แบบทำให้เครื่องบินมันลอยขึ้นจากพื้นได้เฉยๆนะ แต่คือการสร้างเครื่องบินที่มันใช้งานได้จริงต่างหาก ซึ่งโอ้โห มันเป็นอะไรที่ยากกว่ากันคนละเรื่องเลย แล้วเส้นทางมันก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยนะ มีช่วงที่ท้อสุดๆเหมือนกัน อย่างคำพูดนี้ วิลเบอร์ ไรท์เป็นคนพูดเองเลยนะในปี 1901 คิดดูสิครับ นี่คือ 2 ปีก่อนที่จะบินได้สำเร็จที่คิตตี้ฮอคนะ แสดงว่าพวกเขาเคยหมดหวังไปแล้วจริง คือเส้นทางของพวกเขามันเป็นแบบนี้ครับ มันไม่ได้ฟลุกสำเร็จในครั้งเดียว แต่เป็นการลองผิดลองถูกแบบมีหลักการมากๆ เริ่มตั้งแต่ปี 1899 เลยนะ ลองกับว่าวก่อนเลย เพื่อทดสอบไอเดียเรื่องการบิดปีกเพื่อควบคุมทิศทาง พอมาปี 1901 เจ๊งครับ เครื่องร่อนล้มเหลวไม่เป็นท่า จนต้องตั้งคำถามกับข้อมูลการบินทั้งหมดที่มีอยู่ในตอนนั้นเลย แต่พวกเขาก็ไม่ยอมแพ้ไง ปี 1902 เลยสร้างอุโมงค์ลมขึ้นมาเองซะเลย ได้ข้อมูลใหม่มาเพียบ จนสร้างเครื่องร่อนปี 1902 ได้สำเร็จ เป็นเครื่องแรกที่ควบคุมได้ครบ 3 แกนจริง ๆ แล้วหลังจากนั้นปี 1903 ก็คือวันที่เรารู้จักกันดี Flyer 1 บินขึ้นที่ Kitty Hawk แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้น เพราะเป้าหมายที่แท้จริงมาสำเร็จเอาในปี 1905 กับเจ้า Flyer 3 นี่แหละครับ คือเครื่องบินที่ใช้งานได้จริง ๆ ลำแรกของโลก คือต้องบอกว่าความเจ๋งของพี่น้องไรท์เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องการทำให้เครื่องบินมันลอยขึ้นนะ คนอื่นก็พยายามทำเหมือนกัน แต่หัวใจของมันจริง ๆ เลยคือการควบคุมครับ การ control เครื่องบินให้ได้ดั่งใจ นี่คือสิ่งที่ไม่มีใครทำได้มาก่อน พวกเขาเป็นคนแรกที่แก้ปัญหานี้ได้สำเร็จ คือการควบคุมมันทั้ง 3 แกนเลย ทั้งการเชิดหัวขึ้นลง การเอียงซ้ายขวาแล้วก็การหันซ้ายขวา และพอรู้ว่าตำราที่คนอื่นเขียนมา มันผิดหมดเลย ทำไงล่ะ พวกเขาไม่ยอมแพ้ครับ แต่สร้างอุโมงค์ลมของตัวเองขึ้นมาเลย ในร้านจักรยานนี่แหละ แล้วก็ทดลองรูปทรงปีกไปกว่า 200 แบบ เพื่อเก็บข้อมูลที่ถูกต้องด้วยตัวเอง ซึ่งไอ้ข้อมูลชุดใหม่นี้แหละ ที่ทำให้เครื่องร่อนในปี 1902 มันบินได้จริง แล้วก็กลายเป็นพิมพ์เขียวสำคัญของเครื่องบินในเวลาต่อมา และนี่แหละครับ ผลลัพธ์สุดท้ายของการทำงานหนักมาตลอด 6 ปีเต็มๆ คือเจ้า Flyer 3 ในปี 1905 นี่ต่างหากที่เป็นพระเอกตัวจริง ไม่ใช่เครื่องที่บิน 12 วินาทีในปี 1903 นะครับ เครื่องนี้บินได้นานเกินครึ่งชั่วโมงเลย บินวนเป็นวงกลมก็ได้ แล้วก็กลับมาลงจอดอย่างปลอดภัย นี่แหละครับคือสิ่งประดิษฐ์ที่แท้จริงที่พวกเขาตั้งใจจะสร้างตั้งแต่แรก โอเค ฟังดูเหมือนเป็น happy ending ใช่ไหมครับ ประดิษฐ์ของเปลี่ยนโลกได้สำเร็จ แต่เรื่องมันยังไม่จบครับ พอหลังจากที่พวกเขาเป็นสุดยอดนักประดิษฐ์แล้วเนี่ย พอต้องมาเป็นนักธุรกิจ กลับกลายเป็นว่าล้มเหลวแบบไม่เป็นท่าเลย พอปี 1909 พวกเขาก็เลยเปิดบริษัทของตัวเองเลย ชื่อว่า Wright Company ก็เพื่อจะผลิตเครื่องบินขายแล้วครับ ก็ฟังดูเป็น step ต่อไปที่ถูกต้องแล้วนี่นา แต่เชื่อไหมครับ บริษัทนี้อยู่ได้แค่ 7 ปีเอง เทียบกับ 6 ปีที่พวกเขาทุ่มเทแทบเป็นแทบตายเพื่อสร้างเครื่องบินขึ้นมาได้เนี่ย มันช่างต่างกันลิบลับเลย เอ๊ะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แหละเนี่ย คือมันมีหลายสาเหตุเลยครับ ที่ทำให้บริษัทเจ๊ง อย่างแรกเลยคือ พอมีคนอื่นเริ่มทำเครื่องบินได้บ้าง พวกเขากลับเอาเวลาไปไล่ฟ้องเรื่องสิทธิบัตรซะส่วนใหญ่ แทนที่จะพัฒนาเครื่องบินของตัวเองให้ดีขึ้นไปอีก แล้วพอเครื่องบินตัวเองตกนะ ก็ไปโทษนักบินอีก หาว่านักบินไม่เก่งเอง ไม่ยอมรับว่าการออกแบบมันมีปัญหา แบบนี้ใครจะอยากซื้อล่ะครับ สุดท้ายก็เลยเสียสัญญาก้อนโตของกองทัพสหรัฐไปให้คู่แข่งหน้าใหม่ที่ชื่อ Boeing คุ้นๆไหมครับ และที่แย่ไปกว่านั้นคือวิลเบอร์พี่ชายนั้นมาเสียชีวิตกระทันหันไปอีก ออร์วิลก็เลยเหมือนตัวคนเดียวแบกรับไม่ไหว สุดท้ายก็เลยขายบริษัททิ้งไปเลย ถึงแม้ว่าในด้านธุรกิจพวกเขาจะไปไม่รอด แต่มรดกที่พวกเขาทิ้งไว้ให้โลกเราเนี่ย โห มันทั้งยิ่งใหญ่แล้วก็ซับซ้อนเกินกว่าที่ใครจะนึกภาพออกเลยเลยครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าสิ่งที่พวกเขาคิดค้นขึ้นมามันเปลี่ยนโลกไปตลอดกาลจริง ๆ มันทำให้โลกเราเล็กลง เชื่อมคนจากคนละซีกโลกเข้าหากัน สร้างโอกาสใหม่ๆทั้งทางธุรกิจ การท่องเที่ยว คือมันมีประโยชน์มหาศาลจริง ๆ ครับ แต่มันก็เหมือนเหรียญสองด้านนะครับ เพราะความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นี้ มันก็ได้สร้างความท้าทายที่ใหญ่ไม่แพ้กันขึ้นมาเหมือนกัน นั่นก็คือปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม คือการเผาไหม้เชื้อเพลิงเครื่องบินเนี่ย มันปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมา ซึ่งก็เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้โลกร้อนขึ้น
ถ้าดูตัวเลขตอนนี้เนี่ย อุตสาหกรรมการบินปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์คิดเป็นประมาณ 2%ของทั้งโลก ฟังดูอาจจะแบบ เอ๊ะ ก็ไม่เยอะนี่นา แต่ปัญหาคือมันเป็นอุตสาหกรรมที่โตเร็วมาก แล้วก็เป็นปัญหาที่แก้โคตรยากเลยครับ
ทุกวันนี้เราก็เลยพยายามกันอย่างหนักเลยครับ ที่จะทำให้ความฝันในการบินนี้มันไปต่อได้แบบยั่งยืนขึ้น ก็มีทั้งการพยายามพัฒนาเชื้อเพลิงชีวภาพแบบใหม่ๆ มองไปถึงเครื่องบินพลังงานไฮโดรเจนที่ไม่มีมลพิษเลย หรือแม้แต่โครงการปลูกป่าเพื่อชดเชยคาร์บอนที่ปล่อยออกมา สุดท้ายเรื่องราวทั้งหมดของพี่น้องตระกูลไรต์มันก็เลยทิ้งคำถามสำคัญมากๆไว้ให้พวกเราคิดต่อนะครับว่า เราจะเชิดชูความฝันที่เปลี่ยนโลกใบนี้ไปตลอดกาลไปพร้อม ๆ กับการแก้ปัญหาที่ความฝันนั้นสร้างขึ้นมาได้ยังไง นี่คือโจทย์ใหญ่ที่คนรุ่นเราและรุ่นต่อๆไปต้องหาคำตอบให้ได้ครับ